มีธรรมภาษิต ที่พระเถราจารย์กล่าวเอาไว้ว่า ผู้มีขันติ ชื่อว่าทำตามคำสอนของพระบรมศาสดา และผู้มีขันติ ชื่อว่าบูชาพระชินเจ้า โดยการบูชาอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้พุทธบริษัท มีความอดทน ถึงขนาดอุปมาว่า ถ้ามีพวกโจรใจบาปหยาบช้า นำเลื่อยขนาดใหญ่ มาตัดอวัยวะน้อยใหญ่ของเรา หากเรามีใจคิดร้ายต่อพวกโจรแม้แต่น้อย ก็ไม่ชื่อว่า ประพฤติตามคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะว่า ไม่มีความอดทน อดกลั้นต่อความโกรธ แต่มีความคิดแม้เพียงเล็กน้อย พระองค์ก็ยังไม่สรรเสริญเลยนะจ๊ะ แต่ถึงขนาดกล่าวผรุสวาทะ เพื่อตอบโต้ฝ่ายที่มาคิดร้ายให้เจ็บใจ หรือใช้มือใช้ไม้ใช้อาวุธ เพื่อประหัตประหารกัน ก็ยิ่งได้ชื่อว่า ห่างไกลจากคำสอนของพระพุทธองค์ ความอดทนนี้ เป็นบันไดไปสู่นิพพาน พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ถ้าปราศจากความอดทนแล้วจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เลย เพราะว่ากว่าที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้น ก็ไม่ใช่ของง่าย ต้องอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะและก็ชีวิต ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เพื่อจะได้สั่งสมบุญบารมี ให้ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคมากมายเพียงไรก็ไม่ย่อท้อ เหมือนดังเรื่องความอดทนของพระเตมียกุมาร ที่ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกันมาหลายตอนแล้วนะจ๊ะ ท่านมีใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ที่จะหาทางออกบวชให้ได้ จึงอดทนต่อเหตุการณ์และคืนวันอันเลวร้าย ที่ถาโถมเข้าใส่ ใจท่านยังคงหนักแน่นยิ่งกว่าภูผา แข็งแกร่งยิ่งกว่าเพชร ความคิดที่จะล้มเลิกความตั้งใจแม้แต่น้อยก็ไม่มี เรามาติดตาม รับฟังวีรกรรม การบำเพ็ญบารมีของท่านกันต่อเลยนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ พระนางจันทาเทวี ครั้นทราบว่า พระเตมียกุมาร จะถูกนำไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ ในน้ำพระทัยของผู้เป็นมารดา ที่มีความรักต่อพระโอรส อย่างสุดหัวใจ จึงหาทางทูลทัดทานพระราชา อย่างสุดความสามารถ แต่พระราชาทรงให้เหตุผลว่า หากแม้เตมียกุมาร จะไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย แต่ก็ไม่อาจครองราชสมบัติได้ เพราะเตมียกุมารเป็นคนกาลกินี ครั้นพระเทวี ได้สดับคำว่า พระโอรส เป็นคนกาลกินี ก็ทรงรู้สึกเหมือนกับว่า ถูกสายฟ้าฟาดลงกลางกระหม่อม จวนเจียนจะล้มลงแทบพระบาทของพระสวามี เพราะไม่เคยคิดว่า พระโอรส จะถูกใส่ความว่าเป็นกาลกินี ซึ่งพระนางเชื่อมั่นเสมอว่า พระโอรส เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด เพียงแต่ยังไม่ปรารถนา จะพูดจาเหมือนคนทั่วไปเท่านั้น และพระนางก็ทรงอดกลั้นความโศกาดูนั้น ทูลอ้อนวอนพระราชาต่อไปว่า หากพระองค์ไม่อาจพระราชทานราชสมบัติ ให้เตมียกุมารครองราชย์ไปจนตลอดชีวิตได้ ก็ขอได้โปรดพระราชทานสักเจ็ดปีเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาเรียบตรัสว่า เราให้ไม่ได้หลอกพระเทวี แต่จากนั้นขอได้โปรดพระราชทานราชสมบัติหกปีเถิด หกปีก็ให้ไม่ได้ พระเทวีทูลขอว่า หากทรงเห็นว่าหกปียาวนานเกินไป ขอพระองค์ทรงพระราชทานสักห้าปีเถิด ท้าวเธอก็ทรงปฏิเสธดังเดิมว่า อย่าเลยพระเทวี เธออย่าชอบใจเช่นนั้นเลย พระนางเจ้าจันทาเทวี ยังไม่ละความพยายาม ทรงทูลต่อรองกับพระราชา เพื่อทูลขอราชสมบัติ ให้พระเตมียกุมารต่อไปเรื่อยๆ โดยลดระยะเวลาลงไปตามลำดับ คือ สี่ปี สามปี สองปี ปีเดียว เจ็ดเดือน หกเดือน ห้าเดือน สี่เดือน สามเดือน สองเดือน กระทั่งเหลือเดือนเดียว แม้พระนางจะทรงทูลขอให้พระกุมาร จะครองราชย์เพียงชั่วระยะเวลาแค่ครึ่งเดือน แต่ก็ดูเหมือนยังยาวนานเกินไป กว่าที่พระราชาจะพระราชทานให้ได้ ในที่สุด พระนางจึงทรงอ้อนวอนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอพระองค์โปรดทรงสดับคำของหม่อมฉันด้วยเถิด นับแต่หม่อมฉันได้เป็นอัครมเหสีของพระองค์ ไม่เคยมีครั้งใดเลยที่หม่อมฉัน จะมีความสุขใจเท่ากับการที่ได้ประสูติพระโอรส จนถึงบัดนี้ หม่อมฉันก็ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดจากพระองค์เลย ยังคงพอใจเฉพาะสิ่งที่พระองค์พระราชทานให้เท่านั้น แต่ครั้งนี้ หากพระองค์จะทรงเมตตาหม่อมฉัน ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดพระราชทานราชสมบัติ ให้เตมียกุมารลูกรักของหม่อมฉัน ได้ครอบครองเพียงแค่เจ็ดวันเถิด หม่อมฉันขอเวลาพระองค์เพียงชั่วระยะเวลาเจ็ดวันเท่านั้น เพราะมิฉะนั้นแล้วหม่อมฉันก็คงไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเป็นแน่ พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นพระพักตร์ของพระนางหมองเศร้า พระเนตรทั้งสองเต็มไปด้วยน้ำตา ก็ยิ่งทรงสลดพระทัย ครั้นจะทรงปฏิเสธเช่นเดิม ก็เกรงว่าพระทัยของพระนางจะแตกสลาย ในสุดท้ายเธอจึงได้พระราชทานให้ตามที่พระนางทูลขอ ครั้นได้รับพระบรมราชานุญาต จากพระสวามีแล้ว พระนางก็โปรด ให้จัดพิธีราชาภิเษก พระเตมียกุมารได้เป็นกษัตริย์ ได้ให้ประดับตกแต่งพระราชกุมาร ด้วยเครื่องทรงเยี่ยงกษัตริย์ ทูลเชิญให้ขึ้นประทับบนพระประทุนหลังช้างพระที่นั่ง ให้ยกพระเศวตฉัตรขึ้นเหนือพระเศียร และให้ป่าประกาศไปทั่วพระนครว่า บัดนี้ ราชสมบัติแห่งกาสิกรัฐ เป็นของพระเตมิยราชกุมารแล้ว จากนั้นก็เสด็จเลียบถนนโดยรอบพระนคร ตามโบราณคติยราชประเพณี มหาชนชาวกาสิกรัฐ ต่างช่วยกันประดับประดาบ้านเรือนของตนเอง เมื่อขบวนช้างพระที่นั่ง ในพระราชพิธีราชาภิเษกผ่านมา ต่างก็พากันกล่าวสดุดีตามราชประเพณี แต่จิตใจของทุกคนนั้นล้วน เศร้าสลดไปตามๆกัน เพราะต่างก็รู้ดีว่า ชีวิตของพระราชกุมาร จะดำรงอยู่ได้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น จากนั้นก็จะถูกนำไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ ฝ่ายพระนางจันทาเทวี แม้จะดำเนินการอภิเษกพระโอรส ให้เป็นกษัตริย์สำเร็จแล้วก็ตาม ถึงกระนั้นพระนาง ก็ยังทรงทุกข์ระทมอยู่ดี เพราะจนถึงบัดนี้ ก็ยังไม่อาจทำให้พระโอรส กลับเป็นเหมือนคนปกติได้ ทรงเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตของพระโอรสมาก จนไม่เป็นอันจะเสวยเลย ซึ่งก็เป็นธรรมดาของแม่ ยอมมีจิตใจอ่อนไหว ไปตามความเป็นไปของบุตร ถึงคราวบุตรอยู่ดีมีสุข มารดาก็พลอยแช่มชื่น เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วย แต่ครั้นบุตรมาเจ็บไข้ได้ป่วย ใจของมารดาก็เป็นทุกข์ร้อน และดูเหมือนว่า จะทุกข์ร้อนมากกว่าที่บุตรได้รับเสียด้วยซ้ำ ดังที่ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆว่า มารดาจำนวนไม่ใช่น้อย ที่ยอมทำบาปเพื่อลูก และยอมสละแม้กระทั่งชีวิตของตน เพียงเพื่อให้บุตรกินดีอยู่ดีมีความสุข ได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดี ไปมีอนาคตที่ดีต่อไปในภายภาคหน้า โดยเหตุนี้เอง บัณฑิตในกาลก่อน ถึงได้กล่าวว่า มารดาเป็นพรหมของบุตร เป็นเทวดาในเรือน เป็นบุรพาจารย์ของบุตร และเป็นผู้ที่บุตรทั้งหลาย ควรเคารพ กราบไหว้บูชาดุจเป็นพระอรหันต์ในบ้าน หลังจากพิธีราชาภิเษก พระเตมียกุมารผ่านพ้นไปแล้ว พระนางจันทาเทวี จึงได้รับสั่งให้เจ้าพนักงาน เชิญเสด็จพระราชกุมาร ขึ้นสู่พระแท่นบรรทม พระนางตรงเข้า สวมกอดพระราชกุมาร โดยทรงอาลัยรัก พร่ำวิงวอนอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน โดยพระดำรัสซ้ำๆว่า ลูกรักของแม่ แม่รู้อยู่เต็มอกว่า ลูกของแม่ไม่ใช่คนง่อยเปรี้ย ไม่ใช่คนใบ้ ไม่ใช่คนหูหนวก หรือจงกล่าวอะไรบ้างเถิด อย่าปล่อยให้แม่ต้องทุกข์ใจไปมากกว่านี้เลย น้ำตาพระเทวีที่หลั่งไหลออกมา จนแทบกลายเป็นสายเลือดนั้น จะทำให้พระเตมียกุมารใจอ่อนหรือไม่ เราคงต้องมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันถัดไปแล้วนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์